ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นการปรับใบมีดนะคะ ตัวนี้เป็นมีดแบบแผ่นเรียบมีกล่องนะคะ อุปกรณ์เราก็จะใช้อันนี้นะคะ ไขควง มันจะมีด้วยกันอยู่สองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เป็นการเคาะเนาะ ตอนเราส่งของให้ลูกค้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีมีตัวมีดแล้วก็มีตัวกล่อง มีฝานะคะ ไปครบชุดแบบนี้เลย คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ แต่เราจะมาสาธิตการปรับมีดนะคะอ่ะวิธีที่หนึ่งนะคะ มันจะมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งตรงนี้เป็นฝั่งใบมีดกับตรงนี้เป็นฝั่งไม้นะคะ เราจะเคาะตรงฝั่งไม้ ถ้าจะให้หนาให้เคาะลง ให้เคาะแบบนี้นะคะ เคาะเลย อ่า มันก็จะอ้าออกเห็นไหมคะ ใบมีดจะอ้าออก แต่จะให้บางให้เคาะจากข้างล่าง ขึ้นข้างบน มันก็จะบางลง นี่ค่ะ มันจะบางลงเห็นไหมคะ มันจะปิดเลย อันนี้คือทำให้บางกับหนา อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ แล้วก็วิธีที่สอง ใช้ไขควงนะคะ ไขควงหัวแฉก ไขไปตรงรูน็อตหัวแฉกนะคะ ไขออก บิดให้มันออก แล้วก็คลายน็อตหางปลาด้านข้าง ตอนเราส่งให้ลูกค้าไปเราก็จะปรับหนาบางไปให้ลูกค้าระดับหนึ่งนะคะ ไขออก บิดออกเลยค่ะ บิดออกพอให้มันหลวมๆบิดออกได้ไหม ถ้าบิดไม่ออกก็หาไขควงหรือหาอะไรเคาะก็ได้นะคะ มันเป็นงานไม้สักค่ะ มันแข็งแรงนะ ไม่ต้องกลัวมันพังเนาะ แล้วก็กระดกไม้ ใช้มือนะคะ กระดกไม้ขึ้นลง อ่ะ นี่เห็นไหมคะ กระดกได้ เห็นไหมคะ ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย เออ เนี่ย อ่า นี่เห็นไหมคะ ไม้ฝั่งนี้มันกระดกได้ แต่ฝั่งที่เป็นใบมีดอะมันจะกระดกไม่ได้เลย เราจะล็อกตายเลยนะคะ เวลาปรับ ปรับตรงที่ใบไม้ตรงนี้นะ ไอตัวไม้ตรงนี้นะคะ มันจะกระดกได้เห็นไหมคะ อ่า มันจะปรับหนาบางได้ระดับหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ มีสองวิธีนะคะ แต่วิธีที่ง่ายคือวิธีการเคาะนะคะ
ไปนะไปนะ
แล้วก็ปรับหนาบางได้แล้ว ตัวนี้เราต้องล็อกล็อกน็อต ล็อกน็อตตรงนี้นะคะ หัวแฉกตรงนี้ อ่ะ ใช้ไขควงล็อกล็อกค่ะ ไขให้มันแน่นๆ บิดให้แน่นให้ตึงมือเลย อ่ะ แล้วก็บิดน็อตหางปลาด้านนี้ให้แน่น ให้ตึงมือเลย เออจะเอาหนาบางประมาณไหน แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ปรับหนาบางได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ การปรับใบมีดแบบมีกล่องนะคะ คือตัวนี้ไปแบบนี้เลย ครบชุดพร้อมใช้งานนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ